จากสถานการณ์โควิด-19 ที่กำลังระบาดหนักอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี พวกเราชาวโรงพยาบาลพระจอมเกล้า ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการดูแลพี่น้องประชาชนชาวเพชรบุรีให้ปลอดภัย แต่ถ้าหากสถานการณ์ความเสี่ยงเกิดขึ้นกับตัวเรา ท่านทราบหรือไม่คะว่าจะมีแนวทางปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวเราและบุคคลรอบข้าง เพื่อง่ายต่อความเข้าใจ เราจะแบ่งสถานการณ์ความเสี่ยงออกเป็น 2 กรณีค่ะ กรณีแรก บุคลากรสัมผัสผู้ป่วยติดเชื้อยืนยัน การประเมินความเสี่ยงจะขึ้นอยู่กับว่า ในขณะที่เราสัมผัสผู้ป่วย เราได้สวมใส่เครื่องมือป้องกันตัวเองด้วยหรือไม่ และอย่างไรค่ะ หากบุคลากรไม่ได้ใส่เครื่องป้องกันใด ๆ หรือกรณีทำหัตถการที่มีการฟุ้งกระจายของละอองฝอย โดยบุคลากรไม่ได้ใส่หน้ากาก N95 และเฟสชิลด์จะถือว่าท่านเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทันที บุคลากรที่ใส่ Surgical Mask หากสัมผัสผู้ติดเชื้อที่ไม่ได้ใส่ Surgical Mask หรือหน้ากากผ้า เป็นเวลาตั้งแต่ 15 นาทีขึ้นไป ถือว่าท่านเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง กรณีสัมผัสผู้ป่วยติดเชื้อที่ไม่ใส่ Surgical Mask หรือหน้ากากผ้า เป็นเวลาน้อยกว่า 15 นาที หรือสัมผัสผู้ติดเชื้อใส่ Surgical Mask หรือหน้ากากผ้า จะถือว่าท่านมีความเสี่ยงปานกลางค่ะ บุคลากรใส่ทั้ง Surgical Mask และ Face Shield หากสัมผัสผู้ติดเชื้อที่ใส่หรือไม่ใส่หน้ากาก ในระยะเวลาเช่นเดียวกันกับกรณีก่อนหน้า ความเสี่ยงของท่านจะลดลงเป็นเสี่ยงปานกลาง เสี่ยงต่ำ และไม่มีความเสี่ยงตามลำดับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าการใส่เฟสชิลด์จะช่วยลดความเสี่ยงลงได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นอีกกรณีที่บุคลากรไปในสถานที่เสี่ยงสูงค่ะ กรณีนี้ขึ้นกับว่าท่านใส่ Surgical Mask หรือหน้ากากผ้าขณะที่อยู่ในสถานที่นั้นๆ หรือไม่ หากไม่ได้ใส่หรือใส่ไม่ตลอดเวลา ถือว่าท่านมีความเสี่ยงปานกลาง แต่ถ้าหากใส่ตลอดเวลาท่านจะมีความเสี่ยงต่ำค่ะ สรุปง่ายๆ คือ เมื่อเราปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาล เราควรใส่ Surgical Mask และ Face Shield ขณะทำหัตถการที่มีการฟุ้งกระจายของละอองฝอย เราควรใส่หน้ากาก N95 และ Face Shield และเมื่อออกนอกบ้าน เราควรใส่ Surgical Mask หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง ผู้ป่วยที่เราดูแล เพื่อนร่วมงาน และสมาชิกในครอบครัวของเราทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ